จากใจคนเชียงใหม่แทค-ภรัณยูโผล่คอมเมนต์ไอจีพิมฐาไม่ได้เจอหน้าพ่อมาครึ่งปี กลายเป็นประเด็นดราม่าหนักสำหรับกรณีที่เน็ตไอดอลสาวชื่อดังพิมฐานิดามานะเลิศเรืองกุล หรือที่รู้จักกันในชื่อพิมฐาออกมาประกาศติดเชื้อโควิด-19 พร้อมแจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียด พบโดยสารเครื่องบินกลับบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆหลายแห่ง ทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน โดยเจ้าตัวขอโทษที่สร้างความเดือดร้อนทำให้เกิดผลกระทบต่อผู้ประกอบการชาวเชียงใหม่และชาวลำพูน ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพิมฐาในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างหนัก ชาวเน็ตมากมายต่างตำหนิพฤติกรรมของเธอที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากพื้นที่สีแดง แต่กลับไม่ปฏิบัติตามกฎทางจังหวัดที่มีการประกาศให้ผู้ที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงต้องกักตัว 14 วัน หนึ่งในนั้นคือนักแสดงหนุ่มแทค-ภรัณยูโรจนวุฒิธรรมที่เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเน็ตไอดอลสาวให้คิดถึงผลกระทบที่ตามมา น้องในฐานะพี่คนเชียงใหม่นะ พี่ไม่ได้กลับบ้านจะครึ่งปีละ ปู่ย่าคิดถึงหลานมาก ถ้าจะไปเราก็ควรกักตัว 14 วันนะ ขนาดพี่ฉีดครบ 2 เข็มพี่ยังไม่กล้าไปเลย บางวันพี่ก็แอบน้ำตาซึมคิดถึงพ่อพี่เหมือนกัน เรามันพื้นที่สีแดงมาก หรือทางที่ดีไม่ควรเดินทาง ถ้าไม่จำเป็น หนูติดหนูยังมีที่รักษาแต่คนในพื้นที่ติดบางคนเขาไม่มีที่รักษานะ ร้านค้าที่หนูไปก็ต้องปิดขาดรายได้อีก แล้วพวกเขาจะทำยังไง เคยคิดไหมว่าเขาจะอยู่ยังไง บางคนต้องกักตัวห่างจากครอบครัวห่างจากลูก มันทรมานนะ หนูลองคิดดูละกัน นอกจากนี้หนุ่มแท็กยังได้โพสต์ภาพขณะวิดีโอคอลคุยกับคุณพ่อ พร้อมเขียนแคปชั่นว่าอยากกลับบ้านหาป๊าก็อยากกลับ อยากพาหลานไปหาปู่ แต่ก็ไปไม่ได้ด้วย โควิดระบาดเราอยู่ในกลุ่มสีแดงด้วยไปก็ต้องกักตัว อดทนฮึบใหญ่และอดเอา แฮชแท็กคิดถึงนานละที่ไม่ได้เจอ แฮชแท็กเราอะกลัวไปติดคนที่บ้าน แฮชแท็กปู่ก็บ่นคิดถึงหลาน แฮชแท็กหลานบ่นคิดถึงปู่ทุกวันเลย ขอขอบคุณภาพอินสตาแกรม tag_ภรัณยูภาพและแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ